ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผมนะครับวันนี้กายูนะครับกับช่องบ่าวตั้มยูทูบ channel คือเก่าครับพี่น้องนะครับวันนี้กายูนะครับคอกควายของน้องมีนนะครับอยู่บ้านโพนนะครับผมตำบลบ้านธาตุนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับวันนี้น้องผมว่าครับมีแม่พันธุ์นะครับ ผมมาแบ่งอีกตัวหนึงนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าน้องมีนจะเปิดราคาอะไรไปไหน ไปรับชมกันเลยครับน้องมีนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
น้องมีนแนะนำตัวกับพี่กับน้องนะครับมื้อนี้
ครับผมนายกฤษดาสาเสียนครับซื้อเหรียญซื้อมิ่นครับผม
ครับผม ครับผม น้องมินไอขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
ครับผมมือนี้เขาอยู่บ้านไหนครับพี่น้องมิน
อยู่บ้านโพ้นหมู่สี่ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมนะครับมือนี้น้องมินกะว่านะครับ มีแม่พันธุ์นะครับมานะครับแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ ผมมือนี้กะเขามานะครับหาน้องมินนะครับ ผมน้องมินครับได้ตั้งซื้อแม่พันธุ์ตัวนี้ป่ะครับซื้อยังครับ
ซื้อแม่เพิ่มทรัพย์ครับ
แม่เพิ่มทรัพย์แม่เพิ่มทรัพย์เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วน้อง
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
ได้ลูกมาหนึ่งตัวตัวสอง
ช่องที่สองว่างครับ
ตอนที่สองความผสม
ความผสม ครับ
นะครับขึ้นจากรอบไปน้อง
ขึ้นรอบหนึงแล้วครับ
ขึ้นรอบนึงแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับพอดีน้องมินจะเปิดเทอมครับพี่น้องนะครับกะ ตาเพิ่นบอนะครับเลี้ยงบ่ไหวนะครับ ก็ต้องแบ่งออก นะครับ ผมตัวนี้ สูงเลยน้องประกันความสูงเท่าไหร่ครับ
ประกันร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามนี่ประกันเลยเนาะ
ครับผม
ที่สองว่างนะครับ ความสูงร้อยสามสิบสาม นะครับ ของแม่เพิ่มทรัพย์โอ้นะครับ มาเบิ่งนะครับ ขอเปิดดีนะครับนี่นะครับตาแต้ม นะครับ แต้มจำเลยครบนะครับคอหนึ่งเซนสองเซน แข้งขาใหญ่นะครับ ถือว่าอ่างแล้วเนาะถือว่าอ่างอีกตัวหนึ่งนะครับ สูงบ่หลาย คนหาเงินหาทองนะครับนี่ ครบนะครับ คนหอกคนหางนมสีเต้าครบบ่น้อง
ครบครับรับประกันตำนี้แล้วครับ
ประกันตำนี้นะครับ ผมนมสีเต้าครบนะครับ หางนะครับเป็นพุ่มนะครับเลยคอ เล็บแข้งเล็บขาดีเนาะเนาะ
ครับผม
นะ โอ้นะครับฝนงามๆเลยนะครับ
ขาถกขาถอนบ่มี
บัวมี
ครับ
แค่หลอกแค่หลังสวย อืมนะครับถือว่างามเลย สูงบนลายนะครับพี่น้องแต่ว่าได้เรื่องเงานะครับ แข้งขาเพิ่นดีนะครับ เพิ่งถ่ายเพิ่งยังกันนะครับ ร้อยสามสิบสามมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ลูกเพิ่นเป็น แบ่งไปเป็นลูกพ่ออะไรที่แบ่งไป
เป็นลูกไส้เก้าเจริญครับแบ่งไป
ลูกไส้แบ่งไปลูกไส้เก่าเจริญเนาะ
ครับผม
โอ้นะครับ มาบ่ทันนะครับ เป็นแบ่งลูกไปแล้วนะครับ ใจลูกงามบ่น้องพ่อพ่อใดบ่
ข้ออะไรครับสวยใส่ได้ครับติดขาด
อืมเพราะว่า ต้นโตแม่มันก็เกี้ยงดีเนาะเนียนดีสมุดดีอยู่
ครับ
นะครับ สูงบ่หลายแต่ว่าเพิ่นเรื่องเลยโอ้นะครับ หนังเพิ่นหนาดี
งาม
นะครับ แข้งขาเพิ่น น่าที่ใจลูกสวยอยู่นะครับก็น้องมินว่าเป็นลูกเก่าเจริญ นะครับแบ่งไปแล้วนะครับของแม่ เพิ่มทรัพย์นะครับ เชื่องมั้งน้อง
เสี่ยงครับ
อืม
เด็กน้อยขี่ได้เล่นได้บ่ซนบ่ฟืดบ่ฟัดจักเทื่อ
ครับผม อืมนะครับ โอ้สวยนะครับนี่ ต้นโตเพิ่นดีนะครับ โอ้คอไหมครับ เขาเปิดนะครับไปเขาแก้วบ่น้อง
ครับผม
ไปเขาแก้วเนาะโอ้
เอาแก้วครับ
งามเลยนะครับสูงมาหลายแต่โอ้งามงามงามไม่นี่นะครับ ได้ความ อ้างความกระสมส่วนเพิ่นนะครับนี่ ห้างก็เป็นพุ่มดีนะครับตำนงตำนี้บ่มี นะครับของน้องมินนะครับค่าที่น้องวันนี้ว่าไปอะไรนะครับค่าเพิ่น
ว่างไว้เจ็ดสิบหกครับต่อรองได้
เจ็ดหมื่นหก
นิดหน่อย
นะครับต่อรองได้เนาะ เพื่อผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นะครับอยู่ตั้งจังหวัดตั้งอำเภอ นะครับใกล้ๆกันลองโทรสอบถาม อ่าน้องมินได้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็โอ้รอบหน้าผู้ใดก็ ครับมักพอใดก็ใส่ได้เลยเนาะน้องมินเนาะ
ครับ
ตามจินตนาการเจ้าของนะครับหรือว่าผู้ใดมีพอพันธุ์นะครับก็ ผสมจริงได้เลยนะครับผมนี่ ของแม่เพิ่มทรัพย์นี่โอ้งามนะครับอย่างนี้ ปุ่นนะครับ สวยๆเลยนะครับเปิดไว้เจ็ดหมื่นหกพัน
ครับ
นะครับต่อรองได้นะครับ เด็กเอาไปเลี้ยงนี่พี่น้องนะครับมี พื้นที่หลายงานหลายนะครับที่ลงหน้าแล้วนะครับก็ ลองพิจารณานะครับฝากแม่เพิ่มทรัพย์ของ น้องมินไว้เนี่ยนะครับนี่ แข้งขาต้นโตดีนะครับ โคนหางนี่ไงครับตำแขนหุ่นนะครับพี่น้อง มึงจิ้มเพิ่นหลวดนะครับนี่นะครับ ถือว่า ชัดเจนอยู่นะครับอัตลักษณ์ พวกอ่างพวกยังพวกควันพวกยังกะ ตำนงตำหนิบ่มีนะครับประกันตำหนิให้กัน นะครับ มันมีอะไรขอเบอร์โทรอีกจะบอกไหมครับเบอร์โทร เบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดหาเนาะอยู่บ้านโพน นะครับผู้ใด แวะนะครับผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าอยู่ในจังหวัดอุดร นะครับก็ลองโทรสอบถามน้องมินเบิ้งนะครับมาเบิ้งต้นโต มาจับมาบ่ายน้องเนาะ
ครับผม
ว่าเชื่องอีดีบ่ นะครับเพื่อผู้แสผู้สาวอยากไปเลี้ยงนะครับนี่ รอบหน้าก็ใส่พออย่างเงี้ยได้เลยนะครับก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมที่ เอฟ ซี นะครับเบิ้งจนจบ นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมักแม่เพิ่มทรัพย์กับโทรสอบถามน้องมินได้นะครับมื้อนี้บ่ตามกับน้องมินลาแล้วสวัสดีครับ
ครับผม